และนี่อีกซีนไฮไลท์ เป็นซีนที่ให้ feel ความรู้สึกคนดูเหมือนประหนึ่งว่าโดนจุ๊บหน้าผาก โดนคุณหมอรันจุ๊บหน้าผากอยู่เป็นมุมมองแบบนี้เลยคุณแม่ คือแบบดูในจอคอมจอใหญ่คือแบบ เหมือนประหนึ่งว่าหมอรันจะจุ๊บหน้าผากแล้ว คือแบบมันน่ารักมันฟิน ไม่ไหว ไม่ไหว EP 9นี่จะบอกว่าเป็น EP ที่ตึงจัดเลยนะ ตึงเครียดจัดเลยเรื่องของแบบโอ้โห มันใกล้จะจบแล้วนี่ มันมีทั้งหมด 10 EP นะทุกคน แต่ซีน love scene แบบมาแบบพอดีมาช่วยฮิวใจมาช่วยแบบว่า เยียวยาจิตใจมากคุณนะ love scene ดีมากจริงๆคุณนะเนี่ยดูสิดูชาลอตแต่สายตาที่เขามองอิงฟ้าเมื่อ ดูคือเป็นการแสดงสีหน้าสีตาที่เรารู้สึกว่าละมุนพอดีมากทุกคน คือแบบ โอ้ยรู้สึกว่า ผมเนี่ยหอมแชมพูเลย รู้สึกว่าตัวเองผมหอมเลย โอ้จินตนาการเลยว่าฉันเนี่ยผมหอมเลย แล้วก็ซุปเหม่งนี้เลย feel นั้นเลย เออ